สวัสดีครับตอนนี้กำลังส่ง Grab Express ครับผมรับของจากซอยพญานาคครับร้านถ่ายรูปซอยพญานาคจะไปทรงแถวบ้านกลางเมืองลาดพร้าวสาม o okay, k now I am driving for Grab Express Grab Express is a menu in Graph application. It is uh, the goods order the things to pick up and drive, drive to deliver to the customer. Okay, now we going to the customer home. Now I'm driving. บนนประดิษฐมนุษธรรมจุดหากิโลรมนถสกธรพิพเรียบด่วนรถอ๋อเอกมรามินทรารถ The customer ประดิษมนุธรรมหนึ่งห้นาวินัย The customer home. ครับผมส่งของลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับไปเลีกที่ห5าทสาปิดจบโอเคฟินิชเดอะจ็บ 5, 3, จอบแกลบเอ็กเพลส I can earn money for this trip ันึริบาท